ไปต่อกันที่สอศ.จับมือ Advanced IT Infinite พัฒนาศักยภาพทักษะวิชาชีพด้าน IT เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงให้สอดคล้องและรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมค่ะ เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและนายณัฐ ณัฐนิธิการัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced IT Infinite จำกัดมหาชนลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับบริษัท Advanced IT Infinite จำกัดมหาชนโดยมีนายนิรุตติสุทธินนท์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรของสอศ.ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ เรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงให้สอดคล้องและรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมรวมถึงสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้โดยใช้ประสบการณ์ในการทำงานจริงสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาและเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในด้านไอทีแบบครบวงจรการค้าขายปลีกส่งรวมถึงการซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อฝึกประสบการณ์ให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้มีความรู้ในด้านต่างๆอย่างทั่วถึง รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวต่อไปว่าในนามสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บริษัท Advanced IT Infinite จำกัดมหาชนให้ความสำคัญและสนับสนุนการพัฒนาการอาชีวศึกษาโดยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสและส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะวิชาชีพดังนั้นการร่วมมือกับบริษัท Advanced IT Infinite จำกัดมหาชนในครั้งนี้จึงมีความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนากระบวนการสร้างความรู้ทักษะเจตคติประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในวิชาชีพซึ่งจะเป็นประสบการณ์ตรงที่มีประโยชน์ต่อผู้เรียนเป็นอย่างยิ่งและสอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการค่ะ